เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทิศทางไทย ปรับไซส์ใหม่เม็ดใหญ่กว่าเดิม ใหญ่จัมโบ้เกรด A โปรโมชั่นพิเศษซื้อ 2 ห่อในราคาเพียง 470 บาท ส่งฟรีไปเลยทั่วประเทศ สามารถสั่งซื้อได้ที่โทร 02-114-1177 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอได้เลยนะครับ
ทรงงานหนักเพื่อพสกนิกรค่ะ เปิดวินาทีพระองค์ภาขณะเสด็จงานหนึ่ง ทรงต้องใช้ iPad ประชุมออนไลน์ รวมทั้งกรมสมเด็จพระเทพด้วยค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ เวลา 17:21 น.ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเปิดงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งจัดขึ้นที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักร กรุงเทพมหานครค่ะ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ งานเพื่อนพึ่งพาประจำปี 2564 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด เพื่อนพึ่งพาเพื่อก้าวต่อ เพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันยามยากในปีนี้ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาพลังใจกลับมาอีกครั้ง แบ่งการจัดงานเป็น 2 รูปแบบ คือจัดในพื้นที่จริงแบบ on ground ระหว่างวันที่ 3-7 ธันวาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักร ในงานจัดแสดงนิทรรศการของมูลนิธิ พร้อมเชิญชวนสนับสนุนสินค้าร้านพึ่งพา และสินค้าจากชุมชน และมีการจัดงานในโลกเสมือนจริง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เปิดให้เข้าชมงานและเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง ในรูปแบบออนไลน์ทางพึ่งพาแฟร์ .com ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 12 ธันวาคม 2564 ภายในงานมีนิทรรศการดำเนินงานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ตลอด 26 ปี ที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ โซนพึ่งพาเพื่อก้าวต่อ เป็นการเพิ่มโอกาสในการสร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ เพิ่มโอกาสทางการเงิน พัฒนาความรู้และทักษะใหม่ นอกจากนี้มีผลิตภัณฑ์ชุมชน และสินค้าจากร้านพึ่งพา ร้านพระบรมวงศานุวงศ์ ร้านกิติมศักดิ์ ร้านภาคีเครือข่าย และร้านค้าอื่นๆอีกมากมาย สำหรับรายได้จากการจัดงานจะนำไปสมทบมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากภัยพิบัติต่างๆทั่วประเทศ ต่อมาทางด้านของเพจปราชญ์สามสีค่ะ ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวในข่าวพระราชสำนัก วันนี้เห็นพระองค์ภา เจ้าฟ้าพาทรงงานด้วยการถือ iPad ถ่ายทอดภาพและเสียงในงานเพื่อนพึ่งพา เดินไปเดินมาเหมือน content creator ก็สงสัยพระองค์ท่านกำลังถ่ายทอดสดให้ใครดู จนพบว่าองค์ภากำลังประชุมสายกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ซึ่งอยู่ในห้องประชุมอีกแห่งหนึ่ง เพื่อประชุมผ่านทางออนไลน์ นี่แหละครับ Progressive Monarchy ที่ทุกคนในสถาบันกษัตริย์ ช่วยกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อให้ประชาชนมีความสุขค่ะ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ